สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวแนะนำการติดตั้งเนาะกล้องซิมแบบโดรนนะครับแบบใส่ซิมมือถือนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะเราต้องไปซื้อซิมมานะครับเป็นซิมมือถือเลยรุ่นไหนก็ได้นะ จะเป็น AIS One Two Call True Move อะไร DTAC อะไรได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็เอาซิมนี้เนาะใส่มือถือแล้วก็เปิดเน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้มันสามารถเล่นเน็ตเล่น YouTube เล่น Facebook อะไรได้หมดก่อนเนาะถึงจะเอาออกมาแล้วก็จะมาใส่กล้องกันถ้าเรายังไม่เปิดเน็ตก็จะใช้งานไม่ได้นะให้เราเปิดเน็ตให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ลอง test ก่อนนะครับโอเคซิมเราพร้อมแล้วเนาะเป็นซิมแบบ ไมโครนะครับมันจะมีเล็กๆอยู่ข้างในอีกอันนึงเป็นนาโนแล้วก็มีแบบกรอบใหญ่กรอบใหญ่ไม่ใช่เนาะแต่เป็นซิมกลางนะเป็นทรงกลางซิมไมโครแหละที่เราเรียกกันแล้วก็ผมก็แถม memory card ให้เนาะโอเคเราก็จะมาใส่ซิมแล้วก็ใส่เมมกันซิมเราพร้อมแล้วเนาะสมมติว่าเราเปิดมาเรียบร้อยแล้วผมเปิดมาแล้วแหละโอเคเราก็จะมาใส่เมมกันใส่เมมกันตรงนี้นะฮะเปิดฝาออกมาต้องไขน็อตออกมา2ตัวนะนี่น็อตตรงหัวมันไขออกมา2ตัวเป็นไขควงแฉกนะครับเราก็ไขออกมาเลย เกลียวปกตินะครับเกลียวเหมือนเราเปิดขวดน้ำเรานี่แหละ เสร็จแล้วเราก็เทมาเลยฟึบ นี่นะฮะน็อต2ตัวโอเคเสร็จแล้วเราก็เปิดฝาออกมาเลยฟ้าบ นี่อ๋ออันนี้เป็นซีลกันน้ำนะฮะ อันนี้เป็นซีลกันน้ำ มันต้องอยู่ประมาณนี้อยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่โอเคเราก็วางไว้ก่อนตัวนี้นะครับมันก็จะมีรูใส่ซิมแล้วก็ใส่เมมนะฮะอันนี้เป็นรูใส่ซิมมือถือนะด้านหลังอันนี้เป็นหน้ากล้องนะอยู่ด้านหลังนี้เป็นใส่ซิมด้านหน้าตรงนี้ใส่เมมนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้ใส่เมม รูนี้ใส่เมมรูนี้ใส่ซิมเรามาลองใส่ซิมก่อน อันนี้เป็นซิมเนาะเราเปิดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปเลยเนาะหันด้านทองๆเข้าไปด้านใน ด้านหลังใส่ซิมมือถือนะครับกดเข้าไปเลยนะครับจะดังแกลกนะฮะ เอาเล็บจิกเข้าไปเลยนะครับ พอดังแกลกคือมันล็อกแล้วนะครับนี่ไหมมันก็เสมอพอดีนี่เราก็มาใส่ memory card กัน memory card ก็หันด้านทองออกมาด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เอาเล็บจิกเข้าไปเลยนะฮะเอาเล็บจิกเข้าไปเลย จะดังแกลกเหมือนกัน แกลกคือมันล็อกแล้วนะฮะนี่ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ฟับนี่นะครับเรียบร้อยแล้วโอเคเสร็จแล้วเราก็มาปิดฝากันเลยนะครับ ใส่ยางกันน้ำเป็นซีลกันน้ำของตัวกล้องนะครับ กลับด้าน ฟึบ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปมันจะมีเขี้ยวอยู่นะเขี้ยวน็อตให้ด้านหลังนะฮะไปหาฝั่งน็อตเนาะเอาส่วนไปหาฝั่งน็อต ฟึบนี่ แล้วก็กดไว้แล้วก็ใส่น็อตเลยนะครับ น็อตที่เราไขออกมาแล้วก็หย่อนลงไปเลยฟับ2ตัว ข้างละตัว เสร็จแล้วก็ไขเลยไขแค่พอตึงมือนะครับ ตึงมือก็พอแล้วนะครับโอเค ไม่ต้องแน่นมากครับแค่ตึงมือก็ได้ละ โอเค ยังไม่โอเค เมื่อกี้เป็นกลับด้าน โอเคได้แล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตัวกล้องมีอะไรบ้างตัวกล้องก็จะมีสายมาให้แบบนี้เนาะมาติดกับตัวกล้องเลยนะฮะตรงขามัน สายแบบนี้ก็คือมีอะไรบ้างเรามาลองดูกันเนาะตัวนี้นะครับเป็นสำหรับเสียบไฟบ้านนะแต่ว่าบางคนจะเสียบโซลาร์เซลล์ก็จะมีปลั๊กของโซลาร์เซลล์มาให้เหมือนกันเลยอันนี้สายแลนนะเผื่อเราแบบมีกล่อง Wi-Fi ต่อไปเราสามารถใช้สายแลนได้นะครับอันนี้เป็นรู reset นะปุ่ม reset กด reset ตรงนี้นะฮะเอาไว้กรณีเราลืม password กล้องนะสามารถ reset ได้เรายังไม่ใช้เราก็ปิดฝาไว้ นี่นะครับเวลาเราติดตั้งเราก็จะมีปลั๊กไฟบ้านมาให้ด้วยเนาะแล้วก็เสียบไฟบ้านเลยนะฮะนี่เส้นนี้ แล้วก็เสียบไฟบ้านมาแล้วก็จะมาติดตั้งการติดตั้งข้างล่างก่อนนะบางคนจะติดโซลาร์เซลล์ก็จะเพิ่งปีนขึ้นไปเดี๋ยวมันติดยากนะติดคือเราจะ เชื่อมต่อกล้องกับมือถือให้เรียบร้อยก่อนค่อยเอาไปเสียบข้างบนนะครับจะได้ไม่ยากเนาะหรือบางคนจะไปเสียบข้างบนก็ให้ติดตั้งข้างล่างก่อนนะครับนี่นะฮะปลั๊กไฟมันก็จะเหมือนกันไม่มีเสียบผิดแน่นอน ตัวของถ้าบางคนเป็นโซลาร์เซลล์ก็จะปลั๊กเหมือนกันเลยปลั๊กตัวนี้ก็จะเหมือนกันก็เสียบกับตัวกล้องได้เลยนะฮะ ไฟเข้ากล้องคือตรงนี้นะครับ โอเคเราปล่อยมันไว้ทีนี้เราจะมาโหลดแอปกันนะฮะแล้วก็มือถือเรามาโหลดแอปเลยนะฮะ แอป ได้ทุกระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iPhone นะครับทุกรุ่นทุกระบบเลยไปที่ Play Store เนาะ iPhone ก็ไปที่ App Store นะครับพิมพ์เลยนะชื่อแอปว่า V
System is starting.
ไฟเข้ากล้องแล้วนะครับมันก็จะลองละ V380 Pro นะฮะ V380 Pro กับ POR นะฮะพิมพ์ตามนี้นะ V380 Pro นะฮะนี่ V380 Pro โอเคกดค้นหาเลยนะครับปั๊บเข้าให้นี่นะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ฟึบนี่ กล้องมันก็จะหมุนนะฮะพอไฟเข้า
System startup completed. Connecting, please wait.
กล้องมันก็ทำงานมันไปเราก็โหลดแอปเราก่อนนะฮะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
Successful connection.
กล้องมันเชื่อมต่อซิมของมันเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วมือถือเรายังโหลดไม่เสร็จนะครับกำลังหมุนอยู่ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเปิดเลยปั๊บ เขาจะถามอะไรให้เราอนุญาตหมดเลยนะฮะอนุญาตนะครับถ้าเราไม่อนุญาตเราจะใช้งานไม่ได้นะฮะ ต้องอนุญาตเขานะครับอนุญาตเลยนะครับ อนุญาตเลยนะครับ เห็นด้วยนะครับปั๊บ โอเคเขาก็ให้ลงทะเบียนนะฮะเราไม่ต้องไปพิมพ์ฮะเราเลือกเลยเพราะว่าเราเล่น Facebook อยู่แล้วเรากด Facebook เลยเนาะใครลงเล่น WeChat อยู่ก็ลง WeChat ได้เลยนะสมมติว่าผมนี่นะฮะผมก็ เชื่อมต่อผ่าน Facebook เลยง่ายๆนะเราก็เลือกกด Facebook เลยนะครับ โอเคตัวนี้เป็นกล้องตัวเก่าผมนะผมมีหลายตัวพอดี มันมีหลายตัวอยู่เวลาเราจะเพิ่มอุปกรณ์ฮะเรากดเครื่องหมายบวกเลยนะครับปกติมันจะไม่มีกล้องตัวนี้ขึ้นมานะครับจะเป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับตัวนี้เป็นกล้องตัวเก่าผมเนาะพอดีผมลงทะเบียนผ่าน Facebook ไว้ก็จำไว้นะฮะเราจะเพิ่มอุปกรณ์ใหม่แล้วกดเครื่องหมายบวกเลยนะครับเพิ่มได้หลายตัวนะเครื่องหมายบวกมุมขวาบนปรับกดตรงนี้เลยเพิ่มอุปกรณ์ฮะอันกลางนะเพิ่มอุปกรณ์ โอเคแล้วก็นี่เลยครับเลือก Smart Camera นะฮะปึ๊บSmart Camera นะฮะ เลือกเลยนะครับก็ถามว่าเสียบปลั๊กไฟหรือยังเสียบแล้วแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเลยนี่นะฮะก็จะมีหลายเมนูนะถ้าเป็นกล้อง Wi-Fi เขาเลือกอันกลางแต่เราเป็นกล้องใส่ซิมให้เราเลือกอันล่างสุดนะฮะเราเลือกอันล่างสุดเลยนะของเรา อันนี้เป็นกล้องใส่ซิมนะ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เลยนะครับนี่เขาจะให้ใส่ ID เครื่องนะครับ ID เครื่องคือ ID กล้องนะฮะ ID อยู่ไหนอยู่ที่ฐานกล้องนะฮะเรามาลองดูกันหน่อย นี่นะฮะ มันก็จะมี ID มาให้ทุกตัวทุกตัวทุกเครื่องยังไม่เหมือนกันนะ ID คือตัวนี้นะฮะ13852 587คือทุกคนจะได้ไม่เหมือนกันนะฮะ พิมพ์ใส่เลยหรือว่าสแกนก็ได้นะมันเป็น QR code กดตรงนี้เลยกดสแกนเลยก็ได้นะฮะอนุญาตนะฮะ สแกนเลยนะฮะขี้เกียจพิมพ์นะฮะก็สแกนได้เลยนะนี่ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับสแกนเสร็จแล้วนะครับ เราลอง confirm ดูซิ เสร็จแล้วนะครับมาอย่างนี้มันให้ตั้งชื่อกล้องพิมพ์เองก็ได้หรือว่าขี้เกียจพิมพ์ก็คลิกเลือกได้เลยสมมติเราเป็นห้องนั่งเล่นนะไม่ได้เป็นบ้านแล้วกัน เสร็จสิ้นเลยนะพิมพ์เองก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาลองดูกล้องกันหน่อยนะครับลองคลิกขึ้นมาดูซิ เขาถามว่าบังคับให้ใส่รหัสนะฮะรหัสตัวกล้องเนาะเผื่อกลัวคนอื่นเข้ามาดูเราก็ตั้งรหัสนะครับ รหัสตัวกล้อง ชื่อเราจะเอาชื่ออะไรก็ได้นะพิมพ์ชื่อใหม่ก็ได้สมมติว่าเรายังไม่ได้พิมพ์แล้วเราเอาแอดมินเลยรหัสเราตั้งเองนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะฮะ6ตัวเขาบอกว่า6ถึง29หลักนะฮะเราลอง1 2 3 4 5 6ข้างล่างด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6เขาบอกว่าให้มีตัวอักษรด้วยนะฮะ ถ้าตัวเลขอย่างเดียวมันไม่ยอมเนาะเราเพราะว่ามันให้มันยากๆหน่อยครับบอกให้ยากๆหน่อยผมเติมตัว A ไปหน่อยเนาะ ให้เราจำไว้ด้วยนะฮะว่าเราใส่อะไรเข้าไปนะฮะให้เราจำรหัสเราด้วยเนาะรหัสตัวกล้องนะต่อไปเราจะเข้าไม่ได้นะฮะจดไว้เลยนะฮะถ้าไม่จดก็แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้เนาะว่าผมแคปหน้าจอไว้ก่อนกลัวลืมกลัวลืมเพราะว่าถ้านานๆไปลืมแล้วบางทีเราลืมรหัสกล้องบางทีมันถามเราเข้าไม่ได้นะฮะกด confirm เลยนะครับปั๊บเขาให้ เสร็จแล้วนะครับอินออนไลน์แล้วดูกล้องหน่อยซิทดสอบ นี่ครับภาพมาแล้วเนาะนี่ภาพมาแล้วนะครับกล้องทำงานแล้วโอเค เรา back กลับมาเรามาตั้งค่าวิดีโอหน่อยนะครับตั้งค่าเวลาหน่อยเวลามันยังไม่ตรงกันเนาะเวลายังเป็นต่างประเทศอยู่ เราก็ไปที่อันบนสุดนะฮะข้อมูลอุปกรณ์เราไปตั้งเวลาก่อน เวลา เป็นบวก7อยู่ฮะบางคนถ้ายังไม่บวก7นะฮะก็เลื่อนหาเลยนะฮะเลื่อนหาประเทศไทยเลยหาคำว่าบวก7นะฮะเลื่อนเยอะๆเลยนะฮะ สมมติว่าเมื่อกี้มันยังไม่บวก7เนาะพอดีมันจับอันเก่าผมเพราะว่าผมลงทะเบียนผ่าน Facebook ไว้นะฮะ เราก็เลื่อนหาเลย บางคนจะเป็นบวก8ให้เราเลือกเป็นบวก7นะประเทศไทยนี่ฮะประเทศไทยเราคลิกเลยนะครับตั้งเวลานี่เสร็จแล้วนะครับกลับมา เราก็ไปตั้งอีกหนึ่งตั้งวิดีโอนะฮะเดี๋ยวพาไปตั้งวิดีโอด้วยนะครับให้บันทึกทั้งวันนะไปที่ตั้งวิดีโอนะฮะ นี่นะครับบางคนมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้อยู่ให้เราปิดตรงกลางเนาะให้เราเลือกเป็นอัตโนมัตินะฮะนี่ เลือกเป็นอัตโนมัติเนาะแล้วก็บันทึกเสียงนะครับตั้งตามผมเลยเนาะเพราะมันจะบันทึกได้24ชั่วโมงนะครับถ้าเราตั้งแค่ตอนสัญญาณเตือนมันจะไม่บันทึก24ชั่วโมงนะให้เราเลือกตั้งแบบนี้อันนี้ความละเอียดวิดีโอแต่เอาแบบไหนเอาแบบ SD ก็พอนะจะได้แบบเมมเยอะๆนะฮะตั้งตามนี้นะบันทึกอัตโนมัติแล้วก็บันทึกเสียงแล้วก็ SD นะครับโอเค อันนี้เมมเราก็จะได้หลายวันเสร็จแล้วนะครับตั้งแค่นี้แหละ แล้วก็มาดูภาพได้แล้วใช้งานได้แล้วฮะแล้วก็เอาไปติดตั้งบนที่สูงได้เลยเนาะเขาจะมีตัวพุกมาให้ยึดกับตัวขากล้องนะฮะแล้วก็ไปติดตั้งได้เลยนะมันก็ขึ้น record แล้วเรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่จะใช้เป็นไฟบ้านก็แค่นี้เสร็จแล้วเนาะ สำหรับคนที่จะไปใช้เป็นโซลาร์เซลล์ผมจะพาไปดูโซลาร์เซลล์หน่อยเนาะเดี๋ยวเราไปดูโซลาร์เซลล์กันอันนี้ไฟบ้านเสร็จแล้วเนาะคนก็ไปติดตั้งได้เลย คนที่ดูทำโซลาร์เซลล์ก็ไปดูต่อนะครับเดี๋ยวผมพาไปทำต่ออันนี้ก็ถอดปลั๊กได้เลยปั๊บ ตัวนี้ก็เป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีชุดแผงโซลาร์เซลล์พร้อมขานะพร้อมขานะครับผมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นชุดโซลาร์เซลล์เลยแล้วก็มีกล่อง power box นะครับที่เราจะไปติดตั้งกัน วิธีติดตั้งนะครับผมอธิบายก่อน ขามันก็จะมีแบบนี้นะครับเราก็เอาฝั่งนี้เนาะไปติดกับผนังเลยเนาะ ขานี่เห็นไหม นี่เอาส่วนนี้เนาะไปทาบแล้วก็ติดกับผนังเลยให้มันได้ระดับเนาะให้มันได้ระดับน้ำนี่ สมมติว่าตัวนี้เป็นผนังมือผมเป็นผนังนะครับแล้วก็ติดอย่างนี้เลยปุ๊บแล้วก็ mark ไว้ก็จะมีรูนะมีรูอยู่3รูตึกตึกตึก รูมันก็จะมีน็อตมาให้ด้วยนะครับนี่ชุดน็อตนะครับแล้วก็ นี่ครับ3อันพอดีเลยแล้วก็ไปเจาะรูก่อนแล้วก็ติดผนังสมมติว่าเราติดผนังเสร็จแล้วนะฮะสมมติว่ามันจะอยู่ท่านี้แหละเสร็จนี้ปุ๊บ ต่อไปก็คือประกอบกล่องนะฮะ สมมตินะ มันอยู่ท่านี้นะครับ มันจะอยู่ท่านี้ปั๊บ ตัวกล่องนะฮะ ตัวกล่องก็เอามาติดตรงขานี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับปึ๊บ ตัวกล่องก็นี่นะฮะก็จะมีตัวเป็นเทปกาวก็ฉีกเทปกาวออกมานะฮะสมมติว่าเราฉีกออกมา ตัวนี้เป็นเทปกาวแล้วก็แปะเลยนะฮะแปะเลยปั๊บตรงนี้เลย ปั๊บเขาให้ ติดแน่นเนี่ยนะครับว่าตัวนี้เป็นกาวนาโนนะฮะแน่นมาก เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นทรงนี้นะครับปั๊บนี่ ตัวแผงก็อยู่อย่างนี้ ตัวกล่องก็อยู่อย่างนี้ ตัวกล้องก็ติดข้างล่างได้เลยนะติดข้างล่างกล่องได้เลยเนาะติดปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมมุติว่าติดเสร็จแล้ว มันก็จะเสียบสายไฟแค่3สายนะฮะ สายไฟจะเสียบ3สายเสียบอะไรบ้างนะครับนี่เนาะเหมือนกันเลยตัวออกมาจาก กล่องก็จะมีสายไฟ สำหรับเสียบตัวกล้องนะครับแล้วก็เสียบตัวกล้องเลยนะครับนี่เหมือนกันเลยกับเหมือนไฟบ้านเลยแจ็คเดียวกันนะฮะเสียบปุ๊บเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วตัวแผงโซลาร์เซลล์เนาะก็จะมีมา2สายนะครับ มีฝั่งละ2สายโซลาร์เซลล์2สายแล้วก็กล่อง power 2สายเสียบตามสีเลยนะฮะแดงใส่แดงน้ำเงินใส่น้ำเงินเลยไม่ผิดแน่นอนนะเพราะว่าหัวมันคนละแบบกัน เราก็เสียบเลย ถ้าเราไม่เสียบไม่ได้ต้องเสียบนะ ฮะ
System is starting.
เพื่อให้มันชาร์จไฟนะฮะฟึบนี่เสียบเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เสียบไฟก็จะไม่ชาร์จนี่นะครับผมแยกไว้เพราะว่ามันจะได้ประกอบง่ายเนาะนี่เสียบแค่3เส้นนะประกอบง่ายมากมีสายไฟเข้ากล้องแล้วก็สายโซลาร์เซลล์2เส้นนะสีแดงกับสีน้ำเงิน แดงใส่แดงน้ำเงินใส่น้ำเงินนะครับเสียบง่ายมากแค่3เส้น ตัวกล้องก็พร้อมทำงานแล้วนะฮะนี่นะฮะเพราะว่าในกล่องเพราะว่ามีไฟอยู่แล้ว แล้วก็
System startup completed.
เอาไปติดกับนี่เลยที่
Connecting, please wait.
แดดเลยเนาะตัวกล้องก็ติดอย่างนี้เนาะ
Successful connection.
ด้านล่างตัวขาเนาะเสร็จแล้วครับง่ายมากๆเลยนะครับโอเค สายเราก็พันเก็บให้เรียบร้อยนะฮะ สายก็พันเก็บได้เลยเนาะ พันเก็บให้เรียบร้อยไว้ด้านหลังก็ได้นี่ตรงนี้จะมีขาอยู่แล้วก็ cable tie รัดเลยนะฮะ แล้วก็ตรงขานี้นะครับตรงสายนี้เนาะให้คว่ำลงข้างล่างนะฮะเพราะว่าเวลาฝนตกมาน้ำก็ไม่เข้านะเพราะว่ามันคว่ำลงข้างล่างสายที่เป็นสายอ่อนนะฮะสามารถปรับได้เลยนะเราสามารถดัดได้เลยนะดัดได้เลยตามเลยนี่เลยนะฮะน้ำก็ไม่เข้าตัวกล่องน้ำก็ไม่เข้านะเป็นแบบกันน้ำเนาะทุกอย่างกันน้ำหมดเลยโอเคเรียบร้อยแล้วครับติดตั้งง่ายมากๆเลย ผมลืมบอกไปเนาะตัวขานะฮะตัวขานี่สามารถปรับองศาได้หมดเลยนะครับ สามารถปรับองศาได้หมดเลยนะทางด้านบนด้านล่างแล้วก็ขันน็อตได้เลยเนาะแล้วขันน็อตได้เลยปรับองศาได้หมดเลยเราเอียงหาแดดได้เลยนะขานี้ก็เหมือนกันนะฮะปรับองศาหาแดดได้เลยเนาะอันนี้ก็เหมือนกัน พอเราปรับได้แล้วก็ขันน็อตเลยเนาะประแจขันขันขันให้มันแน่นเลยเนี่ยเสร็จแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะโอเค เราไปติดกล่องกันเลย ขอบพระคุณมากครับ